เคยสงสัยไหมว่าทำไมรถบิ๊กไบค์อย่าง Harley Davidson ถึงมีราคาสูงแถมยังไม่ร่วงแม้ผ่านไปเป็น 10 ปี ความลับนี้ซ่อนอยู่หลังกลยุทธ์การผลิตที่ละเอียดอ่อน และจิตวิทยาของเทรนด์การสะสม ย้อนกลับไปในปี 1903 Harley Davidson ได้วางรากฐานแห่งตำนานความทนทาน และสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม วัสดุที่ใช้ส่วนใหญ่เป็นวัสดุคุณภาพสูง เช่นเหล็กกล้าไร้สนิม ตัวจักรผลิตด้วยความละเมียดละไม เน้นงานฝีมือมากกว่าปริมาณ แต่ที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือ ผู้บริโภคถูกดึงดูดด้วยภาพลักษณ์ของการเป็นเจ้าของประสบการณ์แห่งการเดินทาง ที่มาพร้อมกลิ่นอายของอิสระเสรี ราคาที่สูงจึงไม่ใช่เพียงค่าวัสดุ แต่เป็นค่าประสบการณ์ที่ไม่มีสิ่งใดมาแทนที่ ผลวิจัยกล่าวว่าเจ้าของ Harley รู้สึกถึงความภาคภูมิใจ และมีตัวตน 85%ของกลุ่มตัวอย่างเห็นว่าคุ้มค่าต่อการลงทุน มองกลับมาสู่ชีวิตประจำวัน มันเหมือนกับการซื้อของที่คุ้มค่า ไม่ใช่แค่การจ่ายเงินซื้อสินค้า แต่ซื้อเอาความรู้สึกดีที่ยั่งยืน อย่าลืมกดติดตาม Subscribe PawPop เพื่อพบกับเรื่องน่าสนใจกันนะคะ